มาถึงบิวแล้วไปต่อมาจอนาตา ออกมาที่พิธีวัฒน์ ไปกับทางสุริยาออกมาพิธีวัฒน์เดินบอลขึ้นมาเองเลยครับข้างในบิวโรซิมาเรียกแล้วครับ เข้ากลางมาฝากศิวกร ฟิลิปเป้ ให้ต่อมาถึงพิธีวัฒน์เล็งแล้วเปิดแรงยัดมาเอาพิชนาแล้วซัดลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โหบอลมันเคลียร์เราไปเข้าทาง หนึ่งศูนย์ ครับเชียงรายทีมเยือนบุกนำจากฟิลิปเป้โบริมครับ
นาทีที่ ยี่สิบแปด ครับ โอ้โห บอลเคลียร์กันไม่ขาดมาเข้าทางฟิลิปเป้ครับ ปายัดเข้าไปเลยครับด้วยขวาลูกนี้กลายเป็นประตูขึ้นนำให้กับเชียงรายยูไนเต็ดแล้วนะครับ โอ้โห โอกาสขึ้นมาบุกเนี่ยไม่เยอะนะครับ นี่เป็นจังหวะยิงเพียงครั้งที่สามของ ทางสิงห์เชียงรายนะครับ ดูจังหวะที่ทำทางมาของพิธีวัฒน์แล้วเปิดอัดมาตรงนี้เนี่ย โอ้โห เคลียร์กันมาตรงนี้ไม่ขาดแล้วสุดท้ายมาเข้าทางฟิลิปเป้ ดูครับ คือพิธีวัฒน์เองก็เปิดมาดีด้วยนะครับทำให้กองหลังเนี่ย สกัดกันค่อนข้างยากอยู่ครับ พอสกัดมาตรงนี้มาเข้าทางฟิลิปเป้ที่ก็วิ่งเติมขึ้นมา ไม่ต้องจับเลยนะครับ ยิงจังหวะเดียว ประตูที่สองเขาในฤดูกาลนี้นะครับ ให้กับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดแล้วก็นี่คือประตูขึ้น